จิตประคองใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน ไปก่อความรู้สึกไม่ดีไม่งาม ถ้าปล่อยจิตปล่อยใจไปมันก็มีสองเรื่อง อิทธารมณ์กับอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ชอบใจ คนที่ชอบใจ กับอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ไม่สุขใจไม่ชอบใจ ไม่ชอบหน้าใครอะไรต่างๆ มันคอยมารบกวนจิตใจ เพราะนั้นถ้าเรารู้จัก ฝึกจิตใจให้ อยู่กับความไม่เกลียดไม่รัก ไม่ไปหลงรักใครแบบหัวปักหัวปั๊ม ไม่ไปชังใครแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยง หัวเราจะได้ไม่เสียศูนย์ นั้นลองทำดู อยู่ด้วยความไม่รู้สึกเกลียดไม่รู้สึกรัก เป็นความรู้สึกที่ว่างเย็นสงบสบาย กว่าด้วยอารมณ์อื่นใดทั้งหมด ลมหายใจเนี่ยเป็นตัวประหลาด เป็นของประหลาด ถ้าใครติดตามดูเฝ้าอยู่กับมัน มันจะไม่มีอารมณ์รักอารมณ์ชัง ใครรักลมหายใจ ใครชังลมหายใจ มีไหม เกลียดลมหายใจตัวเองสุดเกลียด รักลมหายใจตัวเองเป็นบ้าเป็นหลัง มันก็ไม่มีนะ มันแปลกดีนะ อยู่กับลมหายใจ ใจสบายไปอยู่กับใครทั้งหมด อยู่กับลูกกับผัวก็มีวิตกกังวล ว่าเขาจะทิ้งเรา เขาจะทำร้ายเรา จะนอกใจเรา อยู่กับลูกเขากลัวว่าจะทำผิดหวังให้เรา อยู่กับลมหายใจนี่ประหลาด สบาย เพราะนั้นเขาจึงให้เราเนี่ย เจริญ อานาปานสติ ติดตามดูลมหายใจสั้นหรือยาว เข้าลึกออกลึกเข้ายาวออกยาว เป็นเรื่องที่ควร จะทำอย่างยิ่ง อย่าหายใจเปล่า เกิดเปล่าแก่เปล่าตายเปล่า เพราะไปหายใจทิ้งซะเปล่าๆ ถ้าหายใจเกิดคุณค่าเกิดมีประโยชน์ การเกิดเราก็มีความหมาย ที่ดีงาม อ้าว อธิบายต่อนี้ถึงว่า ไม่มีใครเกลียดลมหายใจตัวเอง แต่ลมหายใจที่ ที่เราออกไปเนี่ยอาจจะเหม็นคนอื่น คนอื่นจะไม่ชอบลมหายใจเรามีไหม มีไหม มี แต่เราไม่ชอบลมหายใจเราเองเนี่ยมีไหม แล้วเรารักเราชอบอย่างเป็นวักเป็นเวร เป็นบ้าเป็นหลังมีไหม ไม่มี อ้าวพอพูดถึงเรื่องนี้ นึกถึง ตอนอยู่สวนโมกข์ เจ็ดปี หลวงพ่อพุทธทาสจะลงบรรยายธรรมทุกวันพระ กลางลานสนามหญ้า เรียกว่าการบรรยายธรรมะนั้นว่า บรรยายธรรมะปาติโมกข์ ปาติโมกข์นี่ธรรมดาเป็นเรื่องวินัย แต่พอเติมธรรมะปาติโมกข์ ก็กลายเป็นอะไร ไม่ใช่บรรยายวินัย แต่เป็นบรรยายธรรม บรรยายธรรม เรียกว่า อะไรอะ โขกสับเจ็บปวด ท่านบอกว่าเทศแบบนี้ ไม่ทนุถนอมคนฟัง แต่แต่จะทำเหมือนกับ ช่างปั้นหม้อ ช่างปั้นหม้อนี่ก็ต้องคอยทุบคอยตีให้หม้อเขารูปเขาทรง หม้อจะเบี้ยวไปทางไหน ต้องทุบต้องดัดต้องตี ให้มันเข้ารูปเข้าทรง นั้นการเทศ แบบ ธรรมะปาติโมกข์เนี่ย ค่อนข้างจะ หนัก รุนแรง คนฟังนี่เจ็บปวด โดยท่านก็ยกตัวอย่าง ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย บางทีก็เทศหนักบางทีก็เทศเบา เทศหนักที่สุด เรียกว่าอะไร เรียกสูตรนั้นว่าอัคคิ ขันโทปมัตถสูตร ส่วนเทศเบา ยกย่องสรรเสริญเชิดชู เอตทัคคะ ว่าคนนี้เลิศอย่างนั้นเลิศอย่างนี้ดีอย่างนั้น อันนี้เทศแบบ ชูกำลังใจ แต่เทศแบบ ตบซ้ายตบขวานี่ เหมือนช่างปั้นหม้อ อัคคิขันโทปมัตตสูตรเนี่ย เทศแล้วเกิดผลสามอย่าง พระร้อยแปดสิบรูป นั่งฟัง สะอักเลือด ขอลาสึก หกสิบรูป และ อยู่ไปไม่ไหวแล้ว โดนกระเทือนใจ ไม่ถึงกับอักเลือด แต่ เสียดแทงอารมณ์ เกิดวิปฏิสารอย่างหนัก เกิดร้อนใจต่อการกระทำของตัวเอง ตามที่พระพุทธเจ้าเทศ เช่นเทศว่า กินถ่านไฟเหล็กแดงๆนี่ กินถ่านไฟแดงๆ กระทานอาหารอันเลิศรส ของลูกสาวคหบดี ถามภิกษุว่า เธอจะเอาอย่างไงดี กินอาหาร ของลูกสาวคหบดีอันเลิศรส แล้วก็หลงไหล ชื่นชมกับเรื่องกินเป็น วักเป็นเวร กับการทานไฟเด็กแดง กินอิ่มแล้วทำบาปทำกรรม กับ กินถ่านไฟแดงๆตายโดยไม่ได้ทำกรรมต่อ อันไหนดีกว่ากัน พระภิกษุส่วนใหญ่ก็ตอบว่า ขอกินอาหารอันเลิศรสของลูกสาวคหบดี พุทธเจ้าบอกว่า ถ้ากินแล้วทำชั่วนี่นะ กินถ่านไฟแดงๆให้ตายซะเลย กรรมชั่วจะได้ยุติ แค่นั้น ไปรับกรรมตายตอนตายก็ไม่มาก แต่ถ้าอยู่แล้วกินแล้วทำกรรมชั่วเรื่อยๆ มันรับผลนาน นักนาน พระฟังเนี้ย สะอักเลือดเลยก็มี ขอลาสึกไปก็มี ปลื้มปีติ บรรลุพระอรหันต์หกสิบลูก สะอักเลือดหกสิบ ขอลาสึกหกสิบ ปีติปราโมทย์ ว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรตามที่พุทธเจ้ากล่าวตำหนิ ก็เกิดภูมิใจปีติปราโมทย์ บรรลุพระอรหันต์ไปหกสิบลูก เนี่ย เรียกว่า ร้อนแรงหนัก หลวงพ่อพุทธทาสก็จะเทศในลักษณะ เนี้ยเฉพาะวันพระช่วงเข้าพรรษา เพราะมีพระมาบวชเยอะ เป็นแปดสิบเก้าสิบรูป รวมทั้งเก่าด้วยเป็นร้อยรูป หรือเกือบร้อยรูป จะ ลงเทศ แบบเนี้ย ทุกวันพระเรียกว่าธรรมะ ปาฏิโมกข์ ถ้าเรียกตามภาษานั้นก็เรียกเทศแบบขูดเกลา ให้บรรเทาเบาบางจากความชั่วร้าย อย่างหนาทึบ นี่ ยังไงก็ มีประโยคหนักๆให้ฟังอยู่เช่น คุยเสียดีที่แท้แพ้กิเลส น่าสมเพช ปวดตัวไปทำไมไหลลง บางทีก็โขกหนักกับพระเลย แม้บวชใหม่ๆก็ทำตัวอยากดี พอไม่กี่ปีก็อยากเด่น ไม่กลัวใครเขม่นเพราะอยากดัง ใครห้ามก็ไม่ฟังเพราะอยากโด่ง เริ่มคดเริ่มโกง ในที่สุดมันก็ดับ อับแสงไป อะไรทำนองนี้ เป็นคำกลอนที่ เจ็บปวด มาก นะ จนพระที่ฟังนั้นก็เรียกว่า ติดหูติดตาติดใจ ไป สมัยนั้นก็มีพระ รุ่นเดียวกันเนี่ย มรณภาพไปเสียแล้วหลายองค์ เมื่อวานนี้เองเพิ่งได้รับข่าว พระมหาประทีป ซึ่งท่านชอบฟังเรื่องธรรมปาฏิโมกข์มาก บอกเป็นการขูดเกลาที่ดีเยี่ยม อายุน่าจะสักแปดสิบกว่า ไปบิณฑบาตด้วยกัน ประจำ จำได้วันหนึ่ง ไฟไล่ฟิต เออ ท่านก็ไหวท่าน ท่านเอาบาตรเอาฝาบาตรเคาะปัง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  ไฟก็ตกใจ วิ่งเป๋ไปทางอื่น อาตมาก็ ไม่ทำไม่ถูกเหมือนกันพรรษาแรกแรก โอ้ไฟกับพระเหลืองไม่ไม่ถูกกัน เขาเล่าเรื่องว่าอะไร ให้ให้ใคร ไปคอยอ่ะ ที่ต้นกล้วย ไอ้ต้นกล้วยมันใบเหลืองๆนึกว่าจีวรพระ นึกว่าพระเดี๋ยวมา คอยอยู่ตรงนั้นอ้าวไอ้ต้นกล้วยนี่ ไฟนี่มันไม่ชอบอยู่ชอบฝิดต้นกล้วยใบเหลืองๆก็ชอบวิ่งไล่ฝิดพระจีวรเหลืองๆเออ เกิดมาบิณฑบาตก็โดนไฟไล่ฟิต ครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่วิ่งก็ต้องวิ่งเนี่ย เอาตัวรอดก่อน อ้าว ก็มานั่งนึกดู นี่เพื่อนพระรุ่นเดียวนี้ ไปแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า ที่จำพรรษา สามสิบองค์เลย ที่อยู่ด้วยกันมา ไปแล้ว แล้วสิ่งที่กระทบกระแทกแดกดัน หนักที่คำเทศนั่นก็คือว่า อย่าปล่อยให้ ร่างกายทรุดโทรม แล้วคิดจะข้ามฝั่งข้ามฟาก ท่านพุทธแต่งก่อนไว้ก่อน ความเอ่ยความแก่ อะไรเนี่ย ดูแลมันคน ข้ามฝั่ง แล้วเดิน ข้ามรอดไม่รอดจะหล่นซ้ายหล่นขวา ยังไงพยายาม ข้ามไม่พ้นก่อนตนแก่ ก่อนตามืดหูหนวกสะดวกแท้ เดินเสียแต่เนิ่นๆมันดีกว่าที่ไปปล่อยแก่ ใครคิดว่าแก่แล้วเข้าวัดนี่เป็นคนที่คิด ถูกไหม เข้ามาก็ลุกก็โอยนั่งก็โอย สวดมนต์นานแล้วก็โอยเทศนานแล้วก็โอย นี่มาตอนแก่ ยังไงก็ขอให้ เราพยายามข้ามฝั่งให้พ้น ก่อนตนแก่ ก่อนตามืดหูหนวก อ้าววันนี้เทศไม่นานนะเพราะว่า ไม่รู้กี่รอบ วันนี้ธรรมดาเคยเทศสองรอบพวก คนงาน คนชรารอบหนึ่ง ประกอบการรอบหนึ่ง คนงานรอบหนึ่งนึกไม่ไหววันนี้ วันนี้โดนหลายรอบ เพราะโดนถาม ปัญหาจาก วุฒิสภา คณะกรรมการศาสนา เล่าให้คนที่ไม่ได้ฟังหน่อยดีไหม นายพลตำรวจนายพลทหาร ที่เป็นคณะกรรมการสว พวกที่เป็นสว วุฒิสภา ไม่นึกว่าเขาจะมา ไม่เคยนึกว่าคนพวกนี้จะมา เขามาก็มาตั้งปัญหาถาม ว่าเขาอยากจะผลักดัน วัดสีขาว เออ วัดเรานะควรจะไม่ต้องดันนะ มีขาวอะไรขาว แต่กลัวอย่างเดียว อย่าเปลี่ยนขาวให้เป็นสีเทา เราก็ถามหลายอย่าง ทั้งหมดเจ็ดข้อ หกข้อเป็นคำถาม ข้อสุดท้ายให้เราเสนอแนะ ว่าจะทำยังไงกับพุทธศาสนา ที่เป็นวัดสีขาวเนี่ย อามาก็ทิ้งตวงติงกันไปนิดหนึ่ง อย่าทำเหมือนวัดพัฒนาตัวอย่าง วัดพัฒนาตัวอย่าง มีการวิ่งเต้น ขอป้าย เป็นหมื่นเป็นแสนมาขึ้นเป็นวัดดีเด่นพัฒนาดีเด่น ของเราป้ายหายไปไหน เมื่อก่อนนี้มันปักอยู่ตรง ไอ้ตรงลานบุญนาคอะ อยู่นี่หายไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้สนใจ เพราะคุณค่ามันน้อยตรงที่ว่าเขาให้ง่ายเกินไป ความขลังศักดิ์สิทธิ์ คุณค่ามันก็เลยไม่ค่อยมี จังหวัดหนึ่งเนี่ยอำเภอหนึ่งเนี่ย ควรจะให้ไม่น่าจะเกินสักสาม ว่าพัฒนาอะไร ส่วนใหญ่ไปพัฒนาวัตถุ โบสถ์สวยเจดีย์สวยวิหาร ไม่ได้เรื่องพัฒนาจิตใจคน มาก็เลยเสนอแนะไปว่า วัดสีขาว ต้องเริ่มต้นที่วัดนั้น มีผู้มาถือศีลอุโบสถเยอะ ขาวพรึบไปหมด เหมือนอย่างกับวัดเจ้าเจ็ดใน เสนาอยุธยาน่ะ ตอนมาบวชใหม่ๆพรรษาสองสาม ไปเห็นนะ สี่ร้อยคน ทุกวันพระนะ มีสี่ร้อยคน นอนเต็มไปหมด ศาลาสวดศพก็นอน ศาลาริมน้ำก็นอน ขาวโพลนไปหมด ท่านเสนอแนะว่า ถ้าวัดใดปลุกระดมให้คน มาถือศีลอุโบสถในพรรษาได้เยอะเท่าไหร่ วัดนั้นน่าจะได้แต้มคะแนน เป็นตัวพิจารณา ให้วัดนี้ชื่อว่า วัดสีขาว หลังจากนั้น ก็ค่อยไล่ไปอบายมุข หมู่บ้านนั้นรอบวัดอบายมุขน้อยที่สุด เพราะพระ เจ้าอาวาสมีนโยบาย รณรงค์ให้คนเลิกอบายมุข เลิกเที่ยวกลางคืนเลิก ดื่มน้ำเมา อย่างเมื่อเช้านี้โอ้โหเมื่อกี้ดูนะ น่าสมเพช ตายเพิ่มอีก ตายคาที่อ่ะสิบสามศพ ผับไฟไหม้ คนบ้าสนุกคนชอบเที่ยว ชอบดื่มน้ำเมาชอบสนเสเอ ชอบสนุก โบราณก็ถึงได้ใส่คำมาให้คำ รักสนุก ระวังจะทุกข์ถนัด ถ้ารักสงบสงัด โอกาส เจอทุกข์ยาก ให้พวกรักสนุกเนี่ย แย่ แล้วอาชีพรักสนุก พวกไปตั้งเธคผับกับบาร์ไอ้ผับเนี่ย ไม่ได้ขออนุญาตด้วย ทางหนีไฟก็ไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มี ไอ้คนเข้าไปเที่ยวนี่นะ อะไรมันต่ำที่สุดรู้ไหม เขาเรียกพยญาณ คือญาณอย่างรู้ว่าเนี่ยที่ไปเนี่ยมันมีภัย ที่จริงมันไม่เยอะแยะ มายังนึกถึงไอ้สันติกาผับที่มันไหม้ สองสามร้อยศพ ผู้หญิงคนที่ให้สัมภาษณ์นั่นทุเรศที่สุด มันพุ่งตัวจกบาด ออกมาเป็นคนท้ายๆเนี่ย เขาถามว่า หายเจ็บแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวอีกไหม บอกไป ชีวิตจิตใจมันอยู่กับผับ เออ เป็นเราก็ ขี้เกียจอะไรนะ เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ นี่มัน ไป คิดแล้วนะ คนที่มันมี ทัศนคติ หรือแนวทางดำเนินชีวิตแบบ แบบไม่รู้ รักสนุกไว้ก่อนเอาสนุกเป็นหลัก เอาความสงบสงัดเป็นรอง นั่นสมัยหนึ่งมาเนี่ย นึกถึงบางแห่งบางหมู่บ้านนะ ทั้งหมู่บ้านนะ เขาทำบุญเนี่ย เขาจะไม่อธิษฐานได้โน่นได้นี่นะ ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำ บันดาลให้ข้าพเจ้ามีนิสัยรักสงบไปทุกภพทุกชาติ พวกเราเนี่ยอธิษฐานยังไง อธิษฐาน รักสงบไปทุกภพทุกชาติเกิดเป็นผัวใครเมียใครถ้าเถียงกันทะเลาะกัน ขอให้ได้สติเงียบก่อนมันทุกครั้งไป มันเงียบทีหลังมันก็เหนื่อยช้า เราเงียบก่อนก็สบาย นั่นแม่ข่าวถือเป็นหลักไว้มันก็ดี ถ้าเถียงกับใครฉันจะรีบเงียบก่อนเขาให้ได้เด็ดขาด ปล่อยให้เขาเถียงต่อไปให้เหนื่อยคอแทบแตกเลย อันนี้สำคัญนะ ยังไงอย่าให้มีทิฏฐิวิปริตทิฏฐิวิปราส มีรสนิยมสนุกเป็นหลัก สงบเป็นรอง
เป็นเป็นหลัก
ไม่ไหว ถ้าวัดเรานี่ ได้เป็นวัดสีขาวต้นแบบก็ดีนะ ยังไงอย่าเอาสีเทามาแต้มกันนะ ทะเลาะกันนี่เป็นสีเทานะ แต่งขาวๆเนี่ย ด่ากันเนี่ยเป็นสีเทา นั้นอย่ายอมวัดสีขาวให้เป็น
สีขาว
ถ้ามีการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ตักอาหารไม่คิดถึงใครเลย ใส่สีขาวแต่กินอาหารสีเทา ยังไงยังไงนะขอให้ ยุติ คำว่า ไม่สงบ เกิดความวุ่นวาย เมื่อกี้ก่อนจะมาเทศ อ่านหนังสือ นึกถึงพระพุทธเจ้า ท่าน มีวาทกรรมเลิศ ท่านมีประดิษฐ์คำโต้ตอบ เขาเรียกว่าวรณญาณ วรณ ญาณ เป็นผู้ประดิษฐ์คำอันเลิศ ไว้โต้เถียงคนที่มีทิฏฐิประหลาดประหลาด เนี่ย ไอ้ไอ้พวก นักเล่นเต้นรำเนี่ย เขาก็ไปถามพุทธเจ้าว่า เขาตายแล้วเขาจะได้ไปสวรรค์ชั้นไหน เพราะเขาทำให้คนเนี่ย มีความสุข ติด การดูการแสดงการร้องการรำเขาไป สมัยก่อนนี่มันติดเป็นแม่ยกพระเอกลิเกเนี่ย โอ้ย เอาพวงมาลัยไปคล้องคอพระเอกลิเก หัวด่ายังไงก็ไม่ฟัง หลงลิเก ก็หลงรำวง ไอ้ผู้ชายเนี่ยหลงรำวงก็ไปคล้อง รำวงที่ตัวสวยๆหน่อย ก็จะได้เยอะ ตัวไม่สวยก็ได้นิดหน่อย แย่งรำวงตีต่อยกันก็เยอะ แย่งรำวงตีต่อยกันนี่เยอะนะ แม่ยกเนี่ย ลูกก็เกลียดผัวก็เกลียดนะเพราะไปให้ คล้องพวกลิเก โอ้ ไม่น่าเชื่อ พอมาถามพุทธเจ้าว่าเขาจะได้ไปสวรรค์ เพราะเขาทำให้คนมีความสุขเนี่ย พุทธเจ้าบอกนรกเป็นที่ไป เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ทำให้คนหลงไง หลงเอาแต่สนุกสนานไม่ได้คิด เรื่องหลุดพ้นเรื่องอะไรเลย คุณเนี่ยพวกคุณเนี่ย ทำให้คนลุ่มหลง จนไม่เห็นทางออกจากทุกข์เลย ไม่คิดทางนู้นเลยคิดแต่จะว่าคุณมาเมื่อไหร่แสดงเมื่อไหร่ เราเคยจำ ไมเคิลแจ็คสันได้ โอ้มันมาเมืองไทยนะ คนนี่คลั่งไคล้ อะไรนักร้องเกาหลีอะไรดังๆอ่ะ รู้ว่าเครื่องบินจะมาลง ตีหนึ่งหกทุ่ม ตีสอง มันไปคอยตั้งแต่สองทุ่ม ตอนนี้คอยไปคอยมาง่วงหลับ เครื่องบินลงก็ออกไปเลย มันออกวิ่งตามรองเท้าหลุดข้างหนึ่ง ตอนนั้นเขาถ่ายภาพไว้ ยังนึกขำเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ได้บุญหรอก มันทำให้คนหลง คนหลงดารานักร้องเนี่ย นักแสดงนี่ โอ้มันหลงเอาเป็นเอาตายนะ จำได้ไหมว่า ประเทศอะไรญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ย เกาหลีเนี่ย ไอ้ดาราตัวดังที่ มันฆ่าตัวตายอ่ะ แล้วมันก็มีแฟนคลับแฟนแท้ ฆ่าตัวตายตามไปด้วย นั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า พวกคุณเนี่ย ทำให้คนหลงเนี่ย แล้วจะบอกให้ไปสวรรค์ได้ไง ตายแล้วตกนรกทั้งนั้นไอ้พวกแสดง ไม่รู้เลย ถ้าแสดงทำคำสั่งสอนนี่ คนละอย่างไหม แต่มาที่น่าจะได้ไปสวรรค์นะ เพราะแสดงมา ปีละห้า ปีละเก้าร้อยกันนะ ตอนที่ฮิตที่สุด ปีสองพันร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย รับงานเก้าร้อยงานต่อวัน เอาต่อต่อเดือนขอขอไปขอไป ต่อปี ต่อปี ปีหนึ่งเก้าร้อยงาน เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนี้วันนี้รู้สึก รู้สึกเหนื่อยเลยอะ โดนสักห้าหกรอบนี่ ไม่รู้นะขอฝากวัดสีขาวไว้หน่อย ช่วย แต้มสีขาวเพิ่ม สีเทาสีอะไรดีดไปที่อื่น อย่าดีดสีเทาใส่กัน จะได้เป็นวัดสีขาวเนาะ อ่ะแค่นี้แหละ